สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ชาวสวน ทุกๆคนครับ เกษตรกรเฮา เฮ็ดเกษตรทุกๆคนครับ มื้อนี้ก็ มาเมืองแคนตาลูปครับ แดดแห้งบ่ายสอง กว่าๆเดี๋ยวนี้นะผมมา พดน้ำเพิ่นมาขึ้นน้ำเพิ่นเอารถอีแต๊กปั่น บ่ได้ถ่ายให้มึงครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้มึง ตอนมันใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้ก็หลัง หลังปีใหม่ก็น่าจะออกแล้วครับ น่าจะหลังปีใหม่ เหี่ยวแห้งครับบ่ได้ขึ้นน้ำแต่เช้าพู้นบ่ ได้มาแต่เช้าผมไปธุระเพิ่งมาก็เลยมา สูบน้ำใส่เพิ่นมารดน้ำเพิ่น มาขึ้นขึ้นน้ำให้เพิ่นเหี่ยวแห้งช่วง แดดแห้งขนาดมื้อนี้ เหี่ยว หลังปีใหม่น่าจะได้ออกครับหลังปีใหม่ เทื่อแรกครับผมมีแต่ปลูกแตงโมผมมีแต่ปลูกแตงโมหม้อง ที่ผมปลูกแตงโมรุ่นก่อนนั่นล่ะผมก็เลยปลูกมึง เกือบเกือบสองไร่คือเก่า กะดกอยู่เดะล่ะผมว่าแต่เฮ็ดยากกว่าแตงโมครับไอ้แคนตาลูปนี่ หนอนกินหลายหลาย แมงบ้งกินเพิ่นครับช่วงนี้ ฉีดยาให้บ่ทันบ่รู้จักแหน่ มาแต่ไสล่ะนั่น ขึ้นน้ำให้บ่ทันครับมื้อนี้เหี่ยวเบิดเลย ไปธุระเพิ่งมา ปล่อยน้ำให้บ่ทัน ก็เริ่มแล้วล่ะใกล้จะสุกแล้วล่ะผมว่า หน่วยขาวแล้ว จักสุกเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยผมก็บ่เคยปลูกคือกัน ลองมึงคือกันล่ะครับ ลองผิดลองถูกไปซั้นล่ะ ตัวพู้นปลูกแตงโมครับสิบไร่ แคนตาลูปจะเป็นสองงานให้ลองมึงอีกรอบหนึ่ง ตัวพู้นจะเป็นแตงโมประมาณสิบไร่ล่ะครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้มึงช่วงมันเป็นดอกเป็นหมาก ก็เลยถ่ายมื้อนี้ ลงมา ใส่น้ำให้เพิ่น เหี่ยวแห้งแดดแห้งครับบ่ายสอง บ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสองแล้วเดี๋ยวนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ดครับมื้อนี้ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วหลังปีใหม่น่าจะได้ออกอยู่ ก็จักหน่วยหน่วยละพอกิโลอยู่บ่ครับ ผมก็บ่เคยปลูกคือกัน รุ่นนี้จะเป็นอีกใหม่ รุ่นจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นน้อย ซุมนี้ก็ใหญ่รุ่นใหญ่ แต่หน่วยบ่งามปานใดเดะครับฉีดยาบ่เป็นเนาะเพิ่งปลูก ผมก็เพิ่งลองปลูกคือกัน แต่ว่าแคนตาลูปนี่ มีแต่แมงบ้งผมว่า มีแต่แมงบ้งหลาย <coughs> ส่วนมากก็มีแมงบ้งเลยล่ะหนอน หนอนแมงบ้งนี่ล่ะครับ เดี๋ยวตอนผมเก็บหน่วยผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกครับ มันสิได้หลายปานใดล่ะนี่ ได้พอตันอยู่บ่นี่ หม้องนี้กับหม้องนี้นี่ครับนี่ อีนี่กับนี่สิได้พอตันบ่บูนี่ เท่านี้ล่ะครับ เดี๋ยวช่วงเก็บหมากหลังปีใหม่พู้นล่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกครับขอบคุณครับ